จากโจทย์ซิกม่า1คือนักศึกษาที่พักในหอพัก ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1.8 ส่วนซิกม่า2คือนักศึกษาที่พักกับครอบครัว มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3.8 ชั่วโมง n คือการเลือกนักศึกษา ที่พักกับครอบครัว และพักในหอพัก x bar 1คือเวลานอนเฉลี่ยต่อคืนของนักศึกษาที่พักในหอพัก ส่วน x bar 2คือเวลานอนเฉลี่ยของนักศึกษาที่พักกับครอบครัว 1. ตั้งสมมติฐาน h 0เท่ากับมิว1ลบมิว2เท่ากับ0 h 1เท่ากับมิว1ลบมิว2ไม่เท่ากับ0 2. เลือกสถิติทดสอบใช้ z เท่ากับ x bar 1ลบ x bar 2ลบด้วย d 0หารด้วย square root ซิกม่า1กำลัง2ส่วนด้วย n 1บวกกับซิกม่า2กำลัง2หารด้วย n 1แทนค่าต่างๆด้วยตัวแปรที่แยกเอาไว้ จากที่คำนวณ z จะเท่ากับลบ3.361 3. หาเขตวิกฤต ใช้อัลฟาเท่ากับ 0.01 จากโจทย์จะเป็นบวกลบ a ส่วน 2 จะแทนค่าเป็นบวกลบเท่ากับ 0.01 หารด้วย 2 เท่ากับบวกลบ z 0.05 ถ้าเปิดในตารางจะได้เท่ากับ 2.576 4. สรุปผล สรุปได้ว่าปฏิเสธ h 0เพราะค่าสถิติทดสอบ z เท่ากับลบ3.361 อยู่ในเขตปฏิเสธ h 0นั่นคือมิว1ไม่เท่ากับมิว2ที่อัลฟาเท่ากับ 0.05